สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone to Hand Channel นะครับผม วันนี้มีสินค้ามานำเสนอเช่นเคยนะครับ วันนี้จะเป็นเจ้าตัว S ยี่สิบเอ็ด Ultra 5G นะครับผม ตัวนี้นะครับมีความจุนะครับ ROM อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ ตัวนี้นะครับแรมอยู่ที่ สิบสอง กิกนะครับ โอ้โห ถือว่าแรงมากนะครับตัวนี้ โอเคนะฮะ ก่อนรับชมคลิปนะครับ ยังไงรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ โอเคนะครับ มาดูเครื่องกันเลยดีกว่านะครับ โอ้สเปคนี่โหดมากเลยตัวนี้ ตัวนี้ไม่มีรอยเลยนะครับ เครื่องนี้ไม่มีรอยเลย เพราะว่าซื้อมาแล้วเหมือน เขาใช้ไม่ถนัดเนาะ เขาก็เลยเปลี่ยนไปใช้ตัว iPhone นะครับ แล้วแต่คนชอบสาวกแต่ละสาวกไม่เหมือนกันนะคะ นี่นะครับ ไม่มีรอยเลยนะครับ เพิ่งใช้ไม่ถึงเดือนเลยนะครับ <laughs> สภาพขนาดนี้แบบเหมือนมือหนึ่งนะครับ ซื้อมือซื้ออ่าซื้อมือหนึ่งในราคามือสอง เอ๊ะ ยังไง นี่นะฮะ ก็อย่างนี้เลยครับ สวยมากๆนะครับ ตัวนี้เป็นสีเงินเนาะ โอ้โห ดูฮะ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว ทำมาได้แบบ เพอร์เฟกต์เลย นี่ครับ สวยเลยครับ โอเค ตัวนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดฟิล์มแล้วเรียบร้อย นะครับ นี่นะฮะ S ยี่สิบเอ็ด Ultra 5G นะครับ ตัวนี้นี่เลย ตามนี้เลย โอเค อันนี้มาดูถึงนี่เลยดีกว่า เอ่อ ถึงเสียงเขา นี่เดี๋ยวให้ฟังเสียง เสียงนี่กระหึ่มสะใจมันมากเลย ยังไม่สุดนะ ก็แสบหูแล้ว ดูครับ ความเงา โอ้โห อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่รอยนะ ฝุ่น <laughs> ปัดออกปุ๊บ เหมือนใหม่กิ๊บเลยนะฮะ สวยจริงๆนะฮะ สนใจจับจองเป็นเจ้าของได้เลยตัวนี้ถือว่าสวยมากๆ ผมก็ยังประทับใจอยู่เลยเนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูเรื่องกล้องถ่ายภาพกันดีกว่านะครับ นี่นะฮะ เรื่องกล้องถ่ายภาพนะครับ ครับ นี่ซูมเนาะ ซูมเข้าไปเบอร์นี้กันเลยนะครับ นี่นะฮะ ชัดเจนนะครับเนาะ ปกตินะครับ เครื่องปกตินะฮะ โอเค ก็เดี๋ยว ซูมตรงนี้ด้านหลังอ่ะ อันนี้นะครับ <laughs> ซูมกันแบบ อื้อหือ อะไรขนาดนั้น ซูมขนาดนี้เลยหรืออะไรอย่างนี้ โอเคนะครับ อ่ะ ถ่ายปกติดีกว่า โอเค ถ่ายปกติเนาะ ชึบ อ่า นี่นะฮะ ภาพที่ถ่ายมานะครับ ชัดแจ๋วเลยนะฮะ ติดเล็บผมด้วย <laughs> เอ๊ะ ทำไมเล็บยาว อ๋อ นิ้วก้อย <laughs> โอเคนะครับ ภาพชัดมากนะฮะ มาดูถึงกล้องหน้ากันนะครับ มาดูกล้องหน้ากัน นี่ฮะ ถ่ายติดแอร์ด้วย ปึ๊บ นี่ฮะ ซูมแอร์กันเลยนี่ ให้เห็นเลยว่าแอร์ยี่ห้ออะไร <laughs> ไม่ได้โปรโมทแอร์นะครับ แต่ถ้าเกิดเข้ามาเป็นสปอนเซอร์เข้ามาได้นะฮะ <laughs> เดี๋ยว present ให้นะครับ โอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้เนาะ ทุกอย่างปกติหมด ทุกฟังก์ชันใช้งานได้ปกติหมดนะครับ เอ่อ ให้ดูอะไรดีอะ ให้ดู เอ่อ นี่ดีกว่า ไม่ดู ไม่รู้ดูอะไรอะ มันเครื่องมือหนึ่ง เหมือนเครื่องมือหนึ่งอะ สภาพที่สวยเลยเนี่ย หาอยู่ไม่ต้องคิดมากเลยครับ สวยขนาดนี้ ราคาถูกกว่ามือหนึ่งเยอะแยะแน่นอนนะฮะ นะครับ กล่องก็ครบกล่องเนาะ มีตัวจิ้มซิมมาด้วยเนาะ สายตัวนี้รุ่นใหม่นี่จะไม่มีหัวชาร์จให้นะครับ ไม่มีหูฟังให้เนาะ จะมีสายชาร์จให้นะครับนี่ มีสายชาร์จเขานะครับ สายชาร์จนี่ไม่ได้แกะใช้เลยนะฮะ นี่นะฮะ ยังไม่ได้แกะใช้ยังอยู่นี้อยู่เลย <laughs> คู่มืออะไรก็อยู่ในนี้หมดนะครับ เห็นนะครับ นี่นะฮะ นี่ครับ รอม สองห้าหก นะครับ แรม สิบสอง จิกนะครับ สี Phantom Silver นะครับ หรือเป็นสี สีเงินนั่นเองนะครับ สวยๆเลย สภาพขนาดนี้ จับจองเป็นเจ้าของได้นะฮะ โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจก็แอดเฟซแอดไลน์มาสอบถามได้นะครับ หรือไม่สะดวกแอดมาก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องสเปคแล้วก็ราคานะฮะ จะลงไว้ที่หน้าเพจอีกทีให้ครบถ้วนเลยนะฮะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ ยาวไปหน่อยนะคลิปนี้ <laughs> โอเคนะฮะ สวัสดีครับผม เจอคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ